หลักการสหกรณ์คือแนวทางปฏิบัติที่สหกรณ์ใช้เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมตามคุณค่าของสหกรณ์ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ประการได้แก่ สหกรณ์เปิดรับสมาชิกทุกคนที่สามารถใช้บริการและเต็มใจรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิก โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติทางเพศฐานะทางสังคมเชื้อชาติการเมือง หรือศาสนา สหกรณ์เป็นองค์กรที่ควบคุมโดยสมาชิกซึ่งมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และการตัดสินใจอย่างแข็งขันสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน สมาชิกมีส่วนร่วมในการลงทุนในสหกรณ์อย่างเป็นธรรม และควบคุมการใช้ทุนของสหกรณ์ตามแนวทางประชาธิปไตย สหกรณ์เป็นองค์กรที่ปกครองตนเอง และเป็นอิสระแม้จะมีความร่วมมือกับองค์กรภายนอกแต่ยังคงรักษาความเป็นประชาธิปไตยในการควบคุม และการปกครองตนเอง สหกรณ์ให้ความสำคัญกับการศึกษาฝึกอบรม และการให้ข้อมูลแก่สมาชิกเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของสหกรณ์ สหกรณ์ร่วมมือกันในรูปแบบต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง และประสิทธิภาพของระบบสหกรณ์โดยรวม สหกรณ์คำนึงถึงความยั่งยืนของชุมชนที่สหกรณ์ตั้งอยู่และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน